สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ วันนี้กุ๊กจะมีท่านะคะที่ช่วยบำบัดอาการหอบหืดนะคะ หรือว่าภูมิแพ้ค่ะ โดยแต่ละท่าเนี่ยก็จะเน้นในการยืดกล้ามเนื้อแล้วก็ฝึกลมหายใจนะคะ เน้นการหายใจเข้าลึกแล้วก็ออกยาวค่ะ วันนี้ก็มีสามท่านะคะมาให้ลองฝึกกันนะ ท่าแรกจะเป็นการฝึกปราณนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มท่าที่หนึ่งกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกจะเป็นการฝึกปราณก่อนนะคะ เพื่อเตรียมร่างกายของเราค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าฝึกปราณจริงๆ ให้เราหงายมือวางที่หน้าขาก่อน จากนั้นให้เราหายใจเข้าให้ลึก ลองขยับท้องของเราให้พอง หายใจออกให้ท้องของเราแฟบ หายใจเข้าให้ท้องของเราพอง หายใจออกให้ท้องของเราแฟบค่ะ แล้วเราเริ่มฝึกปราณนะคะ ใช้มือข้างขวาของเรานะ กำนิ้วชี้แล้วก็กำนิ้วกลางนะคะ จะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วนางในการปิดจมูกค่ะ จากนั้นหันหน้ามือเข้าหาตัวเราค่ะ ค่ะ ให้ใช้นิ้วนางปิดรูจมูกข้างซ้ายไว้นะคะ แล้วเปิดรูจมูกข้างขวา จากนั้นหายใจเข้าทางรูจมูกขวาปิดขวาเปิดซ้ายให้หายใจออกรูจมูกซ้าย หดหน้าท้องลงไปนะคะ และหายใจเข้าทางรูจมูกซ้ายข้างเดิม ปิดซ้ายเปิดขวาหายใจออกรูจมูกขวา และหายใจเข้ารูจมูกขวาข้างเดิมท้องพองนะคะ ปิดขวาเปิดซ้ายหายใจออกค่ะ รูจมูกซ้าย หายใจเข้าค่ะ รูจมูกซ้ายข้างเดิม ปิดซ้ายเปิดขวาหายใจออกค่ะ รูจมูกข้างขวา พยายามดึงหน้าท้องเข้าไปนะคะ สูบสะดือเข้าไปให้มากที่สุด แล้วหายใจออกให้หมดเลย หลับตานะคะ พักแป๊บหนึ่ง พอเราหายใจออกหมดแล้วให้เราหายใจเข้าออกปกติค่ะ ค่ะ แล้วก็คลายนะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้น ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่างูนะคะ ค่ะ เราจะลดตัวลงนอนคว่ำ ค่ะ ให้เอามือทั้งสองข้างวางอยู่ข้างลำตัว ขยับเท้าให้กว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกค่ะ ก้มหน้าของเราลง หายใจเข้า หายใจออกให้เราค่อยๆดันลำตัวของเราขึ้นมาให้หน้าอกของเราเนี่ยพ้นจากพื้นก่อนนะคะ ถ้าใครไม่ไหวรู้สึกว่าตึงเกินไปนะคะ เราอาจจะวางแค่ข้อศอกของเราลงที่พื้นแบบนี้ก็ได้อ่ะให้เรากดหัวไหล่ลงแล้วยืดอกค่ะ ก็จะช่วยการทำงานของปอดได้ดีมากขึ้น ค่ะ ใครไหวค่ะ ให้ค่อยๆดัน ยืดแขนให้ตรง ก็จะรู้สึกตึงที่หน้าท้องแล้วก็หลัง ท่านี้ระวังนิดนึงนะ ถ้ารู้สึกว่าอัดที่หลังล่างเยอะเกินไปให้เราผ่อนโดยการงอข้อศอกหรือวางศอกลง ค่ะ ยืดอก ค่ะ แหงนหน้าเล็กน้อยค่ะ หายใจเข้า เราจะค้างประมาณสี่ลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ ค่อยๆกลับมานะคะ งอเข่า ยกสะโพกขึ้นนิดนึง ขยับมือให้อยู่ใต้หัวไหล่ จากนั้นโค้งหลังขึ้นมาเพื่อคลายกล้ามเนื้อหลังของเรา ก้มศีรษะเลยค่ะ ให้คางใกล้กับช่วงอกมากที่สุด โค้งหลังล่างแล้วก็โค้งสะบักของเราให้ตึงเลย ค่ะ แล้วดึงเข่าชิดกันเป็นชายโพสนะคะ ลงมาพักที่ชายโพสนิดนึง ท่าที่สามนะคะ เป็นท่าปลา เราจะลดตัวลงนอนนะคะ นอนหงายเลย ลักษณะนี้นะ ค่อยๆ จับใต้เข่าแล้วโค้งหลังลง ช้าๆ ค่ะ วางศีรษะค่ะ ให้ตรงเลยนะคะ มีกิ๊บมีโบที่อยู่ตรงกลาง แล้วทำให้เราเนี่ยศีรษะเอียงไปเอียงมาให้เราดึงออกนะคะ ค่ะ จากนั้นวางมือ ลงข้างๆตัว ขาชิดติดกัน หายใจเข้า หายใจออกให้เรายกหลังของเราขึ้นมายืดอกค่ะ แล้วแหงนหน้าขึ้น จากนั้นวางศีรษะลงที่พื้นอีกรอบหนึ่ง ช่วงอกนะคะ ช่วงซี่โครงเรายกขึ้น ค่ะ พอเรายืดบริเวณอกของเราก็จะช่วยการทำงานของปอดได้ดีมากขึ้น หายใจโล่งขึ้น หายใจลึกและก็ออกยาวๆ เหมือนเดิมค่ะ ค้างประมาณสี่ลมหายใจนะคะ ใครที่รู้สึกว่าค้างนานเกินไปเริ่มไม่ไหว สามารถคลายท่าก่อนได้เลยนะ ค่ะ แล้วค่อยๆคลายนะคะ ยกศีรษะขึ้นนิดนึงแล้วค่อยๆวางลง ค่ะ ดึงเข่าสองข้างเข้ามาก่อน คลายกล้ามเนื้อหลังนิดนึงค่ะ ดึงเข่าเข้าหาตัว หายใจลึก และก็ออกยาวยกศีรษะขึ้นมาให้ใกล้หัวเข่า และลดลง